โอ้ครับ <laughs> งามงามงามพี่น้องละโงกเหลืองครับโอ้เพียเพียโอ้ในกอหญ้านี่ก็มีโอ้อย่างงามเลยโอ้ครับงามงามเลยละโงกเหลืองมูนี่ สองดอกนี้ครับงามอีหลีแดงดีขนาดครับเห็ดดอกนี่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับปอนอยู่ทั้งกกทั้งป่าทั้งเขาคือเก่าครับพี่น้องดอกแรกแหกมานของห้องมือนี้เห็ดละโงกขาวครับมีดอกเดียวมูนี่ไม้ของห้องมือนี้กับเขาบังเฮยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิขึ้นท่าบ้านสะพานหินคือเก่าเด้อครับผึ้งแดงครับโอ้ดอกงามเลยอันนี้ผึ้งซาดครับก่อแดงดอกแรกครับน่าสิออกเป็นหมูใหญ่ๆเนี่ยนะพี่น้องเนาะเห็ดละโงกนี่ออกมองละดอกไข่ละโงกขาวครับสองไข่ละโงกเหลืองครับหาเห็ดละโงกก่อนเนาะพี่น้องเฮามื้อนี้ <laughs> จังไปไล่หาเห็ดก่อครับไข่บักใหญ่เลยครับ ละโงกเหลืองอีกแล้วพี่น้อง กะยังบ่ทันได้พ้อหมู่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะบ่เกินนี้แหละครับ3-4ไข่ โอ้ครับพ้อเป็นหมู่แล้วครับบัดนี้ มีแต่ไข่เลยพี่น้อง หลายไข่อยู่ โงกเหลืองทั้งนั้นครับเพราะว่าหม่องนี้ เคยออกเนาะ เราเคยได้ เป็นละโงกเหลืองครับหม่องนี้ อันนี้กำลังออกจากไข่เลยพี่น้อง หัวเลี้ยงอ้อยเลยนี่ หลุดมือครับ เปลี่ยนสีหน่อยนึงครับ <laughs> จากเหลืองเป็นขาวเนาะละโงกคือกัน ผึ้งเหลืองครับ ผึ้งไข่ผึ้งฝายครับตรงนี้ <laughs> นอนเล็งเนียงเลยพี่น้อง หน้าแลครับ บานเปิงเซิง <laughs> ละโงกขาวครับ เริ่มสิเข้าไล่ห่มเห็ดก้อแล้วครับบัดนี้ แต่ตุ่มใหญ่ครับผมนี่ แต่ว่าบ่หลายเนาะ สะออนเห็ดตุ่ม ไอ้สะออนตุ่มเห็ดห่มนี่พี่น้อง เห็ดก่อก็สิได้ค่อยเล็มเอาคือทุกมื้อล่ะครับ <laughs> เริ่มออกห่างเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ฮอยเขาเจ้าเคลียร์จากตรงพุ้นมาไว้นี่เนาะ <laughs> ตอนเพิ่นเคลียร์มาเห็ดน่าจะเป็นจีน้อยนะครับ นี่ใหญ่ได้เลย เคลียร์มาปกเห็ดไว้ ตุ่มงามๆครับ ก่อแดง แดงดีขนาดครับ เห็ดดอกนี้ ผึ้งเหลืองครับ บานแล้วครับ ดอกนี้ เอาการอยู่ครับมื้อนี้ <laughs> ก็สิพ้อแต่ละดอก <laughs> แต่ว่าจากนี้ไปก็สิแจ้งกะมีลุ้นเต็มตาอยู่ครับ โอ้ สองดอกครับ โดนๆครับสิพ้อ ส่วนมากก็สิพ้อเทื่อละดอกนี่แหละครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ โอ้ ดอกบักใหญ่เลย มีดอกเดียว เฮาก็สิเก็บเห็ดสไตล์ทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ พอแจ้งออกแล้วก็กลับบ้านคือเก่าครับ เพราะว่าเฮามีงานเนาะ ดอกงามๆครับ เห็ดก่อแดงบานแล้ว ส่งพอจะบานเด้อละครับ เอ้ย วานนี่หาฟ้าวโพดบ่พี่น้อง ตูมก็พออยู่ครับ บานนี่แหละจังเขาพริกเขาเกียดีเนาะพี่น้อง <laughs> เสียงจักจั่นฮ้องแล้วครับพี่น้อง ใกล้แจ้งแล้ว เน่าครับ ดอกนี้เด้ โอ้ มันเป็นเชื้อซะ อุ้ยครับ ตูมงามๆอีกแล้วพี่น้อง เป็นหินครับ เบา อาจจะเบิ่งจิ้มสายงอน มันเป็นพื้น มันเป็นหินนะครับ แต่งัดเอาแบบเนี้ย คืออยู่พี่น้อง ถ้าจิ้มอะ <laughs> เสียวมีดหมดคม อุ้ย เห็ดผึ้งฝ้ายสองดอกนี่นะครับ งามอีหลี ห่มละดอกครับ แต่ก็ดีที่มีให้เก็บเนาะพี่น้อง พ้อดอกใหญ่อีกแล้วครับ โอ้โห ดอกยังไง ดอกนี้คือเป็นสีแบบนี้ โอ้ แฝดครับ แฝด แจ้งแล้วล่ะครับบาดนี้ แจ้งแล้วก็อวยแต่ละเฮาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผึ้งสาดครับ แม่นบ่ครับ โอ้ แม่นครับ โอ้ ตุ่มบักใหญ่เลย อึ๊บ ป๊าด พี่น้องเบิ่งขา โอ้ย โอ้ นี่ว่างั้น เอาอยู่นี่เนาะ กดหยุดกล้องแล้วตาเหลือบมาเห็นนี่ครับ บานเทอเลออยู่ โอ้โห สีแดงแป๊ดเลยพี่น้อง นี่ครับ บานเทอเลออยู่ในอุ้มไม้ <laughs> พ้อเห็ดระโงกครับ โอ้ย สองดอก โอ้ ครับ งามๆ เลยระโงกเหลืองหมู่นี่ หัวก็ออกจากไข่ใหม่ๆ เลยครับ ว้าว โอ้ย อย่างงามครับ ผึ้งสาดครับ พู้นเห็นไกลๆอีกดอกหนึ่ง ละโงกขาว <laughs> นั่นครับ ออกบ่เป็นหมู่ใหญ่อะ ละดอกสองดอก โอ้ ครับ <laughs> งามๆ งามๆ พี่น้อง ละโงกเหลืองครับ โอ้ เพีย เพีย โอ้ ในกอหญ้านี่ก็มี โอ้ อย่างงามเลย เดี๋ยวถ้าเบาแหวกหญ้าให้เขาก่อน ดอกน้อยๆ จ่งไว้ก่อน <laughs> ปิดไว้ ปิดไว้ เดี๋ยวคนอื่นสิมาพ้อ คือหมู่น้อยแท้ โอ้ นี่ครับ เห็นไข่อีกอยู่ เห็นไข่อีกอยู่ นี่ ไข่ใหญ่แล้วบ่จ่งดอกพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองเก็บให้สะอาดนี่ยากอยู่ครับ ถ้าหม่องใดเป็นดินทรายเนาะ เพราะว่ามันเปื้อนครับ ผึ้งสาดครับ ค่าหยังล่ะพี่น้อง หมานสารพัดเห็ดอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ เฮา ลอยบานได้เสยครับ เห็ดผึ้งหน้าหยอครับ ผึ้งเขานั่นล่ะเนาะพี่น้อง มาครับพี่น้อง สิกลับบ้านแล้วเนาะ สรุปผลงานกันเลยครับ เบิ่งผลงานการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ เก็บเต็มตาอยู่ครับ เพราะว่ากะตาเป็นกะตาหน่วยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเฮากอดนี่ก็น่าจะฮู้ <laughs> โอ้ย ว่าแต่สิบ่หมาน ที่แรกก็เล็มเห็ดก่อ เล็มไปเล็มมา ที่แรกก็เล็มเห็ดระโงก บ่ได้บ่าวเว้าผิดขออภัยครับ เก็บเห็ดระโงกก็ว่ามันออกหน่อย แล้วก็ไปไล่เห็ดก่อเนาะ ไปไล่เห็ดก่อแล้วก็หมานอยู่ครับ แล้วก็มาหมานเห็ดระโงก เห็ดผึ้งอีก ยามมื้อเช้า โอ้ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะครับเนาะ เห็ดระโงกมื้อเนี่ย ถือว่าได้หลายกว่าทุกมื้อที่บ่าวมาเก็บแล้วล่ะครับ จักสิเริ่มออกหลายหรือว่าจะออกประมาณนี้ อันนี้ก็ต้องถ้าลุ้นกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหมายนั่นบ่าวก็บอกอยู่ในคลิปตลอดเนาะ บางท่านก็ว่าบ่าวบ่บอกหมาย บ่บอกหมาย บอกกับเจ้าโลด แม่นบอกไปได้เพิ่นก็ไปเก็บเอาบ่ได้ดอกเห็ดเจ้า บ่าวบอกทุกคลิปครับ เพียงแต่ว่าท่านเบิ่งคลิปบ่ เพราะว่าบ่าวบ่บอกต้นคลิป ก็บอกท้ายคลิป บ่ซั่นก็กลางคลิปเนาะพี่น้องเนาะ โคกนี่ย้ำอีกเทื่อนึง โคกบ้านสะพานหิน อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ประมาณนี้แหละครับ จั่งใดก็ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ